ไม่ หวัดดีครับหวัดดีครับ วันนี้เราจะมากินเมี่ยงกันนะครับผมโอ้ไม่ใช่เมี่ยง ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะเจ นะครับผม
อืม
ปอเปี๊ยะ น้ำจิ้มอันนี้ผักสดๆผัก จากสวนเลยครับผม สวนตัวเองครับผม สวนตัวเอง ผักปลอดสารพิษ น้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บๆ วันนี้เราจะมากินกันแซ่บๆ เห็นชัดไหม
ใช่
นำโชคมาทักทายท่านผู้ชมหน่อยแล้ว ไม่ยอมชวนน้องมาเลยหนุนน้องอยู่นู่น น้องอยู่ในบ้านไม่ยอมชวนน้องมาเลย
แต่
ครับ มาน้องมา
อ๋อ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  เอาช้อนยาวดีกว่ามั้งเดี๋ยวมันจะอันนี้
ฮะ
ช้อนยาวอันนี้มันช้อนชอบตก อืม อ๋อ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 
หากันยาตุลาพฤศจิกา
อืมอืม
ลา ลากุมภามีนา
อืม
และ
กรอบอ่ะ
กรอบไหม
อืม
น้ำชอบทักทายท่านผู้ชมหน่อย ไม่สนใจเลยกินอาหารของพ่อไหม ของคนก็กิน หมา พ่อไม่ได้ให้กินนั่นน่ะ เสือว่าไงลูก เสือทักทายท่านผู้ชมหน่อยแล้ว มาโชว์กล้องมาโชว์กล้อง แสนรู้มาตัวนี้ นี่หนูกินผักอันนี้ไม่ใช่อาหารหนู นี่เป็นพี่นำโชคถุงทองที่เสียงร้องปิ๊บๆอยู่ในบ้านไม่ยอมออก ติดบ้าน จะไปกินเมี่ยง โอ้ยเมี่ยงยี่แหละ ที่แต่ปาก ไม่ใช่เมี่ยง เปาะเปี๊ยะสด ไม่สดสิทอด กรอบ อร่อย
อืม
ปอเปี๊ยะนะทานกับผักชีอร่อยมาก เข้ากัน แซ่บ
อืมถั่วเยอะนะ
ไข่ถั่วเยอะจะอร่อย ปอเปี๊ยะเจแซ่บ
อืม
น้ำจิ้มน้องปรุงโอเคไหม
อืม อืม
ปรุงเอง แต่ ไส้ปอเปี๊ยะถ้าว่า ถามพี่ผ่องได้นะ หรือว่าตอนพี่ผ่องทำนะ
ก็หยวกก็จะมีวุ้นเส้นมีเห็ดหอมมี
รวมไม่ยาก แกทำอร่อยไหม
อืมอืม
ไม่เหรอ หนูรอกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวให้กินอะไรตอนนี้เดี๋ยวจะไม่กินข้าว เดี๋ยวรอให้แม่มาป้อนข้าว ไปนอนน่ารัก แสนรู้หมาตัวนี้ เขาเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ สรุปแล้วเขาจะถามว่าสรุปแล้วจะรีวิว กิน รีวิวกินหรือว่า
อันนี้ก็ป้าใส่พริกใส่อะไรตามเอา
ตัวมันเผ็ดไปเลยไม่ใส่เยอะ
อืม อืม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 
ใช้กล้องหลังถ่ายมันชัดกว่าไง
โอเคพอแล้ว นี่อาหารเช้าใช่ไหม
อาหารเช้า ไอ้ถุงทองพูดอย่าเดียว ไอ้เสือเรากินข้าว เดี๋ยวแม่มาป้อนข้าวมา ทำข้าวให้กิน
อืม
เดี๋ยวกินตอนนี้ก็ กินข้าวไม่ได้ ไม่ยอมกินข้าว ทุกความ
มันจะมันทำหวานพอดีเลยนะ หวานพอดี มันใส่มะขามด้วย
น้องใส่เอง
เนาะ มะขามเหรอ อืมก็โดดไป
โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวขอกินต่อ